สวัสดีค่ะ ในวงจรนี้มันมีตัว CT อยู่นะคะ อยากจะสอบถามช่างว่าการคล้อง CT นี่คือเราคล้องยังไงคะ
ดูลูกศรนะครับ ลูกศรต้องชี้เข้าหาตัวบ้านนะครับ คนละอย่างกับฮอยไมนะครับอินเวอร์เตอร์ฮอยไม มันจะหันออกไปหามิเตอร์ แต่ทีนี้ตัวนี้มันเป็นหัวเว่ยเป็นพวก string inverter ครับ อย่าสับสนนะครับ พวก string inverter เขาจะหันเข้าหาตัวบ้าน ต่อแต่เป็นพวก ไมโครอินเวอร์เตอร์เขาจะหันออกไปหามิเตอร์การไฟฟ้านะครับ อันนี้คือ CT กันย้อนนะครับผม
ค่ะ อันนี้คล้องให้ดูได้ไหมคะ
ตัว จับกระแส ได้ครับ ก็คือ เราก็ต้องดูตัวนี้ อันนี้เป็น ตัว CT ตัว3เฟส ดูตัวนี้ IA นี่คือเฟสแรก IB เฟส2แล้วก็ IC เฟส3ดูลูกศรตรงนี้ก็ได้เนี่ย ข้างในแกะออกมาลูกศร ต้องหันเข้าตัวบ้าน หันเข้ามาตัวบ้านนะครับ
อ๋อค่ะ
นี่ เพราะว่าสายเนี่ยมาจากเมน มาเฟสแรกนี่ เราต้องหันไปหาตัวบ้าน แค่นี้ครับผม
อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับเสร็จแล้วเหลือเก็บสายครับทีนี้
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ